วันนี้เราเดินทางจากจังหวัดมหาสารคามไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์โดยใช้ระยะเวลาประมาณ 1 ชั่วโมง จะพาเพื่อนๆไปชมอะไรกัน รอติดตามนะคะ
เพื่อนๆทุกท่าน นี้ก็พามาชมวัดพุทธาวาสภูสิงห์นะคะอำเภอสวัสดิ์สหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
หรือวัดภูสิงห์นะคะที่เรียกกันค่ะ
บันไดที่จะพาไปขึ้นทั้งหมด
654
654 ขั้นนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ เชิญนะคะ
เมื่อเราเดินทางขึ้นไป 654 ขั้นนะคะ ไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดคือพระพรหมภูมิปาโล พระพุทธรูปปางมารวิชัยสีขาวหน้าตักกว้าง 10.5 เมตร สูง 17.8 เมตร สร้างเมื่อปี 2511 ถือเป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่ที่สุดองค์หนึ่งในภาคอีสาน และเมื่อเราเดินทางถึงจุดยอด คุณจะได้ชมวิวแบบ 360 องศา โดยทิศตะวันออกเห็นทิวทัศน์ ภูข้าว ภูกุ้มข้าว ภูแป้ง ภูปอ และทิศตะวันตกเป็นวิวทิวทัศน์เหนือเขื่อนลำปาว อย่างสวยงามเลย เราจะเดินทางกันต่อไปที่ไหนฝากกดติดตามแอนนี่ ฟีเวอร์ด้วยนะคะ